คุณผู้ชมครับไปตามความคืบหน้าเรื่องดินโคลนถล่มที่ภูเก็ตกันหน่อยนะครับ ล่าสุดก็คือมีข่าวร้ายเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทีมกู้ร่างนะครับได้พบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก3รายนะครับทำให้ ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มในครั้งนี้ขยับขึ้นมาเป็น13รายแล้วนะครับประกอบด้วยหนึ่งเนี่ยจะเป็นชายหญิงชาวรัสเซีย2รายนะครับเป็นสามีภรรยากันที่มาซื้อวิลล่าแถวนั้นนะฮะ2หญิงชาวไทย2รายครับเป็นชาวจังหวัดสกลนครและสุราษฎร์ธานี3ชาวเมียนมา4รายและหญิงชาวเมียนเป็นชายชาวเมียนมา4รายนะครับแล้วก็หญิงชาวเมียนมาอีก5ราย นี่ฮะยอด ล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยทีมสุนัขค้นหาและกู้ภัยแห่งชาติหรือว่าสุนัขเคนายที่เรารู้จักกันนะครับก็ได้ออกทำภารกิจคือไปดมกลิ่นค้นหาร่าง ของผู้ที่ติดอยู่ใต้ซาก ของบ้านที่มันพังถล่มลงมาถามว่า3ศพเนี่ยไปเจอได้ยังไงนะครับ2ศพแรกสุนัขเคนายเนี่ยก็ไปดมนะฮะแล้วก็ไปพบร่างของผู้เสียชีวิต2คนก่อนโดยเป็นผู้ที่ถูกแจ้งสูญหายก่อนหน้านี้ซึ่ง2รายเนี่ยนะครับเป็นสามีภรรยาชาวเมียนมาท่านผู้ชมฮะข้อความต่อไปนี้อ่านแล้วผมเองก็ยังสลดใจมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอเนี่ย2ศพนี้นอนกอดกันอยู่ภายในห้องเช่าในมือกำทั้งไฟฉายและโทรศัพท์ นี่ฮะ แล้วก็ตามหาญาตินะครับให้ญาติเนี่ยไปดูศพ ร้องไห้โฮแทบขาดใจครับแล้วก็ยืนยันว่าทั้งสองเนี่ยเป็นญาติของตัวเองที่สูญหายไปจริงๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งร่างนะครับเป็นหญิงชาวเมียนมาครับซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง พบว่าเสียชีวิตในซากของบ้านเช่านะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ปภ.เนี่ยใช้รถแบ็คโฮค้นหาบริเวณห้องเช่าในที่เกิดเหตุ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับนายโสพลสุวรรณรัตน์มีการสั่งการเน้นย้ำให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตามระเบียบอย่างรวดเร็วนะครับส่วนกรณีชาวต่างชาติให้ประสานสถานทูตและกงสุลในพื้นที่ ประสานทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามกระบวนการและในส่วนของแรงงานเมียนมานะครับได้มอบหมายให้แรงงานจังหวัดไปตรวจสอบข้อมูลการเข้าทำงานพร้อมประสานผู้ประกอบการเพื่อติดตามการให้ความช่วยเหลือนะครับให้ได้มากที่สุดและก็มอบหมายให้คปภ.ดูแลตรวจสอบเรื่องประกันของผู้ได้รับผลกระทบนะครับหากเข้าข่ายที่สามารถช่วยเหลือให้เร่งดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามในการคลี่คลายพื้นที่นะครับมีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนเข้าคลี่คลายพื้นที่เพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ผู้ว่าเนี่ยบอกว่าพื้นที่การคืนพื้นที่นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับจะทำให้ได้ให้มันเสร็จภายใน 1-2 วันนี้นะฮะ
นี่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียนะคะ
หนีไม่ทันจริงๆอ่ะเราโอ้โหคือเข้าใจเลยฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดน่านกันบ้างนะคะวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็หลังจากที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่เทศบาลเมืองน่านนะคะคือตอนที่เข้าไปเนี่ยก็ไปให้กำลังใจไปมอบอาหารและน้ำให้นะคะชาวบ้านเนี่ยก็ ดูจากบรรยากาศก็ยังมีกำลังใจที่ดีอยู่นะคะแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาลงพื้นที่บ่อยๆซึ่งเธอก็บอกว่าก็อยากจะมาและเมื่อได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มตัวก็จะมาทันทีไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
เราอยากมาบ่อยๆค่ะเพราะว่าจริงๆถ้าได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มตัวเมื่อไหร่ก็ แน่นอนนะคะตอนนี้ก็มาในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็พาสสมาช่วยกัน อาหาร มีไปให้เรื่องของไข่ของอะไรอย่างเงี้ย ก็ สารบ้าน ค่ะ ไม่มีก็ส่งยิ้มให้นะคะแล้วก็มีบางคนก็ร้องไห้เลยเนาะ ดีใจที่ได้เจอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ช่วยกันส่งกำลังใจนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ ที่บ้านตอนนี้เราเห็นก็เราช่วยกันส่งกำลังใจอันนี้คือสิ่งที่อย่างน้อยก็ทำได้
ท่านคะหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งโดยเป็นทางการแล้วคิดว่าเราจะมีมาตรการในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนก็เต็มที่ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวต้องมีแผนแน่นอนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองกัน
ยังมีพื้นที่ไหนที่ยังคงน่าเป็นห่วงไหมคะ
โอ้ก็มีอีกตั้งหลายที่แล้วในภาคเหนือค่ะซึ่งทีนี้ก็เดี๋ยวเรารอดูเรื่องของจังหวะดูมีอย่างที่บอกมี ภาคใต้ก็มีปัญหาภูเก็ต ใช่ค่ะ ค่ะมันมีที่สนาม
แล้วก็ทีนี้คืออย่างที่เรา รายงานไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะต้องไปที่แพร่แล้วก็น่านด้วยแต่ว่าแพร่เนี่ยไปไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสนามบินแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศนะคะซึ่งเธอก็ได้ขอโทษพี่น้องประชาชนที่แพร่แล้วแต่ก็ให้สสในพื้นที่เนี่ยเข้าไปดูแลถามว่ากังวลสถานการณ์น้ำหรือไม่ที่อาจจะมากกว่าปีอื่นๆนะคะ
ครับ
นางสาวแพทองธารบอกว่าในหลายพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นน้ำเริ่มลดลงอย่างที่น่านก็ได้รับรายงานว่าน้ำเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นภารกิจจุดแรกๆที่เธอไปถึงก็ไป เยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนมอบถุงยางชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
ส่วนช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ยก็แวะรับประทานอาหารแล้วก็เห็นบอกว่าคุณภูมิธรรมคุณอนุทินเนี่ยก็มาสมทบนะ
ใช่ก็มาจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็มา รับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็หารือกันก่อนที่จะไปจุดต่อไปนะครับซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เยอะเลยนะฮะกับทางสื่อมวลชนนะครับก็ได้พูดถึงภาพรวมของสถานการณ์น้ำบอกว่าขณะนี้เนี่ยตนเองเนี่ยนะครับลงไปดูพื้นที่ที่เชียงรายในฐานะรองนายกปฏิบัติหน้าที่แทนนายกซึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมี2ตำแหน่งก็คือหัวหน้าพรรคและนายกแต่ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงนี้เป็นความยากลำบากเพราะมีความห่วงใยประชาชนก็เลยหารือกันตนจึงบอกไปว่าไม่ต้องห่วงเพราะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ลุ่มน้ำปิงมีปัญหาน้ำท่วมขึ้นมาแรงและเร็วแต่เป็นน้ำหลากคาดว่าพรุ่งนี้สถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นมากนะครับแล้วก็นายภูมิธรรมก็บอกว่าตนเองเนี่ยสั่งการให้เตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคให้เร็วที่สุดนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยมีการสั่งให้สำนักเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีจัดทำถุงยังชีพ 10,000 ชุดเอาไปมอบที่เชียงราย 5,000 ชุดแล้วก็จังหวัดแพร่อีก 5,000 ชุดนะครับแล้วก็ประสานงานกับนายกอบจ.เชียงใหม่ให้ออกมาช่วยนอกพื้นที่ ตนเนี่ยทำหนังสือไปให้เขาสามารถดำเนินการได้ เมื่อถามว่ามวลน้ำภาคเหนือที่มีในขณะนี้มันจะป้องกันอย่างไรไม่ให้กระทบกับภาคกลางคุณภูมิธรรมว่ายังไงในประเด็นนี้ลองฟังดูฮะ
คือถ้าพูดกันตามความจริงอ่ะมันก็ถ้าระบบน้ำเรายังไม่สามารถแก้ได้ทั้งระบบอ่ะมันก็จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับเวลานี้เวลาน้ำมาจากทางเหนือทั้งหมดเนี่ยเราก็พยายามจะระบายน้ำออกสองช่องทาง ถึงวันนี้เขื่อนที่มีอยู่เนี่ยก็ยังพอรับได้นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะครับก็ มีน้ำอยู่ประมาณแค่ 50-60% เพราะฉะนั้นมันก็จะรับมวลน้ำได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือวัดพะเยากับบึงบรเพชรก็จะเป็นที่ระบายน้ำขณะนี้เรามาคือน้ำที่ไปทางปิงวังยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ยมกับน่านซึ่งโดยเฉพาะยมเนี่ยไม่มีจุดระบายน้ำนะครับก็อันนี้ก็ต้องไป หาทางออกอีกทีหนึ่งเพราะว่าความคิดเห็นประชาชนก็ยังแตกต่างกันบางส่วนต้องการไม่ให้เกิดสภาพน้ำมันก็อยากมีเขื่อนแข่งเสือเต้นแต่ว่าบางส่วนก็ยังรู้สึกว่าคืออันนี้มันไปทำลายทรัพยากรอันนี้ก็ต้องคุยให้จบ ว่าเราอยากต้องการแก้ปัญหาอย่างไรเพราะมันมีมันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เยอะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ